แล้วกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนนั่น ก็รำคาญจริงๆเลยพี่ปุ่นแก้วนี่ ต้องลุกขึ้นเปิดประตูตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนสว่างเลยฉันไม่ได้หลับเลยมึงเปิดไรดักหน้าว่ากูขี้หัวหลับเปียก กูต้องยกขึ้นไปห้องน้ำกูบ่อยตายออกเลยว่ากลางค่ำกลางคืนไหวแม่ควยจักจันจะมึง มึงเห็นไหมกูยกขึ้นมาคืนไหม ยกขึ้นใช้แม่มกี้ใช้ผ้าแล้วม้วนไว้เปรต เกินไปกัน ตกเรื่องจะปอนี้กับกูเด็ด พี่เปียกมีครอบครัวแล้วเลยครับมีแล้วครับ เพราะมันครอบครัวมันเพราะมันเป็นเป็นเป็นเคยคนทุกทอง พี่น้องมีเมียทั้งหมดมีอยู่สามคนพี่น้องก็ยิ่งทั้งเบ้ ถึงได้โหลเคยสามคน เพราะมันเคยทุกทองเพื่อน โอ้พี่เปียกนี่เป็นเคยทุกทองครับแต่ว่าโจดีสิ่งหนึ่งนั่น แม่ยายเพราะมันก็มีลูกสาวสามคนจริงแต่ว่าแม่ยายแกลองใจลูกเคย แม่ยายโดดบ่อราง แม่ยายมึงโดดบ่อรางเออ แม่ยายโดดบ่อรางมึงเชื่อไหมลงไปพุทธจมพุทธจมมันถึงลองใจลูกเคยว่าแลลูกเคยคนได้ช่วยเหลือแม่ยายมั้ง ตัดสินใจคนผี คนผีก็ก็ลูกเคยเคยคนผีเพื่อนเลยมึงว่าถ้าเขาเอาใจแม่ยายก็ลงไปช่วยแม่ยายเลย ลงไปถึงช่วยแม่ยายขึ้นจากบ่อรางกันแล้วถึง พอลบมาถึงบ้านมึงเดี๋ยวไปรุ่งเช้า รถเก๋งคันหนึ่งป้ายแดงเลยมาจอดที่หน้าบ้านลูกเคย ถึงเขาเขียนเขียนติดไปที่จอกรถเขียนว่ากองควักชักแม่ยาย พอรุ่งเช้าแล้วมึงเชื่อไหมแกโดดบ่อแล้วลูกเคยคนที่ซ่องไปช่วยแล้วเพราะมันจะได้รถเก๋ง ถึงกันแล้ว ถึงพอว่าช่วยแม่ยายมันชัดรุ่งเช้ามันกลับไปถึงกลางคืนนั้นเราไปถึงนอนพอรุ่งเช้าเราไปถึงมันมีรถเก๋งป้ายแดงอยู่แล้วจอดอยู่หน้าเรือนมันถึงเขียนติดไปหน้าจอกเหมือนเดิมว่าของควักชักแม่ยาย พอวันที่สามโดดบ่อแล้วกูยืนเล่สองคนปอตาตาย แต่มึงใจมึงไม่ช่วยใจมึงไม่เอารถเก๋งมึงไม่อยากได้รถเก๋งอยากได้ไปไหนหรอก พระมีโดดบ่อกูให้ตายเลย จมน้ำตายเราดีใจกันแก่ตายสองคนพอตาพอกูลบมาถึงนอนกลางคืนถึงพอรุ่งเช้ามึงเชื่อไหมเป็นขันลานเลือจอดหน้าเรือนกูเลย เขียนติดในหน้าจอก เขียนว่าเปลือกองควักจากพ่อตา ตกลงพ่อตากับพระเมียแม่ยายตายอยู่อ๋อแล้ว มัน ยอดเทมันทั้งไม่ได้ยอดเทมันถูกเรื่อง กันจริงกันไงเปียกนี่กูเลยแล้ว พี่เปียกนี่มันเก่งเก่งนะครับพี่เปียกพี่เปียกว่าน้องจะมีแฟนได้หรือยังครับพี่เปียกตอนนี้อายุสิบหกปีแล้วสิบหกปีแล้ว คนเรากันมีรู้มีผู้จำไปสิ่งหนึ่งเลย ผมจะแลดวงไอ้น้อง พี่เปียกดูหมอได้เด็กคะครับผมเลยแม่นเลย งั้นพี่เปียกดูดวงให้หนูหน่อยนะคะเกณฑ์คู่ถึงหรือยังน้องเกิดวันไร อ๋อ หนูเกิดวันพฤหัสค่ะพี่เปียกเกิดวันนัด เดือนไรอยู่ อ๋อเดือนเดือนเก้า ปีไรอยู่ ปีมะเมียเมียใครอ่ะเมียก็มันบอกเกิดปีเมียไม่ใช่เมียใคร แล้วมึงก็การทำวัวดอนถ้ากูมันว่าเมียเพียกแล้วกูไม่พลุกกูอ่ะ นานก็แล้ว แม่มเปรตกูเข้าใจแล้วกูโรตันความไม่มึงนั้น มึงอดีจัดโลกหมวงแล้ว แต่ว่าจัดไม้ก้อนมาตั้งปลายตอนในโลกตอนล้นกันกูไม่โรเดี๋ยว น้องเกิดวันนัดนะเดือนเก้าปีเมีย ค่ะ ไอ้ปุ่นแก้วยับไปหน้าที่มึง ก้มไปเลยซอยแล้วกูเจียวลังมึงประกอบ กันดูดวง เออ วันนัด เดือนเก้าปีเมีย เมียเศษสองเศษสองสิบเอ็ด เมียเศษสองสิบเอ็ดทำอาสุภาลามะ ลามะ กัมมะอยากมากำอยู่ตรงหันนะ อำปนตรงนั้นจะคิดที่ เดือนเก้าเศษสองเศษสองสองลบสามลายเม็ดตั้งลังแล้วกู แม่มันเกี้ยนลังกูลายเม็ดแล้ว เก้าเศษสองเศษสองสองมาลบหนึ่งสองลบหนึ่งเลื่อนหนึ่งเลื่อนหนึ่งเอ่อ เลื่อนหนึ่งหนึ่งไปลบศูนย์ลบไม่ได้สุภา สุภาลามะ กัมมะวะกัมอยู่ตรงนั้นแนะ รู้แล้วครับ เป็นไงเด็กคะ คนเกิดวันนัดเดือนเก้าปีเมียนเป็นคนที่ หมูไกวกว้าง อะไรนะคะ หมูไกวกว้าง ไม่ถึงอะไรล่ะครับพี่เกี้ยวพี่เปียก โบไงได้ไว้ครับให้ไว้ คือแป๊บเดียวเหมือนกับไฟกินฟางถูกต้องไหมถูกว่าถูกนะไม่ถูกว่าไม่ถูกอ่ะ ถูกต้องค่ะเออเนี่ย ซึ่งคนเกิดวันนั้น คนเกิดวันนั้นที่เป็นคนเป็นวันใจอ่อน คนเราชอบเชื่อคนไหนไงจริงไหมจริงครับพี่เปียกถูกต้อง แล้วได้อีกเลยคะกดเกิดเดือนเก้าเดือนเก้าวัน ลาบเทพเศษ ว่า คนเรานี่กล้องดีอยู่กี่ตัว คนเกิดเดือนเก้าเนี่ย คนเกิดเดือนเก้าเนี่ยเด็กคะครับ <laughs> วันเป็นที่นั่งกัน อะไรนะคะคนเกิดเดือนเก้าที่วันเป็นที่นั่งกัน ลั่งเป็นที่นอน ถูกไหม ถูกต้องใช่ วันเป็นเจลังลังเป็นเจนอน หม้อเปรตใช่ไหม โตกันแน่นอนหน่อยไม่นอนกับฉันลัง มึงเคยนอนคว่ำไหม อย่าแล้วล่ะ หว่าพระเจ้ากูไม่เกี่ยว คนเกิดวันนัดเดือนเก้าพี่เมียนั้นจำไว้สิ่งหนึ่งเลยว่าไม่มีเพราะมึงฟันธงเลยถ้ามึงควันธงกูกองครูเอากันแล ควันธงนี่ไม่ถึงว่ากู confirm ไม่ใช่ควันธงมนุษย์ กูปุโรถ้าควันธงกูกองครู เอาถ้ากูรู้จักครูละคนผ่านโรงละคนกูรู้จักกูกองอะตุงไป คนเกิดเดือนเก้าเออคนเกิดเดือนเก้าปีเมียวันนัดเนี่ย ผมควันธงได้เลยว่าถ้าไม่มีไฟก็มีขี้แมงวันที่ลับ ที่ไหนนะคะที่ลับ ตรงไหนอะตรงนั้น ตรงไหนว่าตรงนั้น ตรงไหนนะ ว่าตรงนั้น ไม่รู้มีไหม <laughs> ไม่เคยดูไปเลยตรงคนไปไอ้ไปไปเฉยก่อนอ่ะ หม้อต้องให้ชัดเจนแล้วถ่ายแล้วมันต้องเว้นเอ็นมันถ่ายเอ็น ก็ไม่ต้องไปแล่กันละ ก็ขึ้นบ้ากันเลยกูแล่แล่เปียก พี่เปียก เวลาผู้ชายมาจีบผู้หญิงเนี่ยก็จีบยังไงเดี๋ยวคะ ช่วยบอกหน่อยจี พี่สมอเวลาผู้ชายไปจีบผู้หญิงเนี่ยก็จีบกันว่าไงอ่ะ เผื่อบางทีมีคนมาจีบเดือนแล้วแต่เดือนไม่รู้ว่าเขาจีบกันยังไงเดือนฟังไม่ออกนะคะ พี่ก็ไม่เคยเคยจีบเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กมาจนใหญ่เท่านี้แหละน้องพี่ไม่เคยมีเคยมาจีบ จริงเหรอคะ ค่ะพี่ไม่เคยมีแควนค่ะ เรื่องนี้ต้องตามผู้ชายค่ะ ผู้ชายกันผู้ชายไปจีบผู้หญิงนี่ก็จีบหรือต้องตามผู้ชายค่ะ พี่เปียก พี่เปียกช่วยจีบน้องหน่อยจีคะ จีบมันเป็นเรื่อง ใช่จีบมันเป็นยังไงจีบที่มันหล่นจักเลย จีบนี่แหละคะครับมันมันหล่นจัก แต่ว่าอยากให้หล่นตั้งแป้นนั่นแต่หล่นตั้งแป้นตัวเดียวจีนตีเป็นบล็อก ไอ้โน่ไปยางแล้วอัน แม่มจีบหล่นจัก ผู้ชายบางคนกันเนี่ยมาจีบผู้หญิงกันบางคนก็ชอบพอซื้อของมาให้แต่รู้ว่าผู้หญิงชอบสิ่งของ ก็หนูไม่อยากได้ถ้าไม่อยากได้ก็ก็ซื้อดอกไม้มาให้ ก็อยู่ไม่อยากได้บางคนจีบผู้หญิงกันเขาจะมาเรื่องร้องเพลง เหมือนสุภาษิตโบราณบทหนึ่งได้กล่าวว่า ยิ่งอาตัวดังชายกลางร้องเพลงวันนี้ อย่างนั้นเหรอคะ ถึงจะชอบคนร้องเพลงนี้ก็จะมาจีบกันโดยการร้องเพลง โอ้มาจีบกันร้องเพลง ร้องเพลงนี่ก็ <laughs> มีอยู่บ้าง ถ้าถ้ามีอยู่บ้างเดี๋ยวพี่จีบไม่ได้เพราะพี่ร้องเพลงอันถนัด พี่เสียงดีร้องเพลงร้องเพลงประกวดโยชน์แต่แรก แม่มแซงคิ้วกูเลยนะ มึงอันโยชน์เฉยๆมึงอันคนร้องเพลงไม่เป็น เพราะพี่ปุ่นแก้วร้องเพลงได้ครับ เปลี่ยนเป็นนักร้องมาก่อนเนี่ยเคยดังมาในอดีตครับเคยทำแป้นแต่แรก โอ้พี่ปุ่นแก้วนี่เคยเป็นเป็นนักร้องเหรอคะครับพี่ปุ่นแก้วเป็นนักร้อง โอ้พี่ปุ่นแก้วนี้เคยมีเป็นอัลบั้มเป็นของตัวเอง ครับพี่เคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง ชื่อเพลงอะไรเนี่ยครับที่ดังที่สุดค่ายควายช่วยแม่ครับอย่าเกี่ยว ค่ายควายช่วยแม่มันเพลงไอ้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ไอ้มนต์สิทธิ์คำสร้อยดังอัลบั้มชุดแรกคือค่ายควายช่วยแม่เด็กก็รู้จัก ก้องกูนี่เปียก ว่าก็ไอ้มนต์สิทธิ์ ว่าก้องกู เพลงค่ายควายช่วยแม่ก้องกูว่าก็ไอ้มนต์สิทธิ์ว่าก้องกูก้องมึงเพื่อไอ้มนต์สิทธิ์ค่ายควายมันกูค่ายควายกู ควายคนตัวกัน ไม่ใช่ยังตัวเดียวก็ไอ้มนต์สิทธิ์นะ โอ้พี่ผลแก้วนี่เคยทำแผ่นครับเคยทำแผ่นกับใจแรกครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ใครนามพ่อลาจะเปียกอ๋อ ไม่มีแต่ตกไหนนี่กู เปล่าแล้วกู ไม่มีได้ผัวดอกกับเขา พี่ผลแก้วร้องเพลงได้ครับแต่ว่าหยุดจะนานแล้วเดี๋ยวมันร้องนานแล้ว ฉันชอบฟังเพลงนู้นครับพี่เปียก พี่พูดแก้วตอนแรกกันฉันเล่นั่งฉันติดนั่งเรื่องหนึ่งเลยฉันเล่ตัวตัดฉันเล่ทุกวันเลย เพียงได้ไม่จับจะน้องจอมโอด ชอบให้ฉันไอ้ปริงนู้นนะครับปริงมาเตว่าเอ่อคือ เกี่ยวเกี่ยวกับร้านของนายกคลาวกันกะ โอ้ ไอ้ไอ้อ๋อได้ได้ได้บนรักลูกทองกันเนอะ มนรักลูกทุ่งไม่ใช่มนรักลูกทอง พี่บุญแก้วร้องได้ไหมมนต์รักลูกทุ่ง ร้องได้ครับ เปียกมนต์รักลูกทุ่งขึ้นพูแล้วก็ เปียก มนต์รักลูกทุ่งขึ้นพูแล้วก็ เนี่ยล่วงที่เทกูจำไม่ได้ตอนขึ้นนี่ตอนปอบบังต้องกูขึ้นต้นดำเดียวกูไปโต๊ะนี่ มนต์รักลูกทุ่งมันก็ว่าก็เหมยอมดอกกระถิน อ๋อเฮ้มึงเนี่ยไอ้กูมั่งเลยเปียกเพื่อกูได้โบยิงกับเพื่อนก็มั่ง หอม เงย หอมดอกกระถิน ให้ได้แล้ว โอ้ รวยระรินกราวกินของว่าง รวยระริน คราวกลิ่นของควา ให้เลยว่า เฮ็ด โอ้ลืม รวยระรินคราวกลิ่นของควา เห็ดเม็ด อะไรไม่รู้ เห็ดเม็ดมันคม เห็ดตับเต่า เห็นมึงไปบอกไอ้มด มึงบอกไอ้มดแต่ทีหลังกูมันต้องเสียหน้าเอาเอาเอินหน่อยนะเห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเกา ยานาง มองเห็นบัวสลางบานอยู่ริมบึง มองเห็นบัวสลาก บานอยู่ริมบึง ได้กันเบ็ด ได้กันเบ็ดสการพร้อมเดือนอะไรไม่รู้ไอ้ย้อยอะคะ ได้กันเบ็ดสักกันพร้อมเดือน เขาเรียกได้กันเบ็ดสักกันพร้อมเยื่อ แล้วเดือนไม่ใช่เยื่อ แม่มถงเยื่อเดือนใครมันจะกินหรอ อะไรไม่รู้พี่ยอมรับว่าพี่ไม่เป็นแล้วถ้าตั้งกับบทกับกลอนนั้นแค่ไหนแต่ถ้าว่าเรื่องนั่งนั้นไม่เป็นแล้วนะโยมัน เรื่องร้องเพลงเรื่องแต่ถ้าตั้งนั่งนั้นยังจับเพราะผมเคยหัดนั่งมาแล้ว เคยเป็นหนังตะลุงเลยครับ ครับ นั่นจ้ะ เนี่ยแต่แรกลูกลูกชิดนั่งนู้นแล้วนี่ หนังอะไรเนี่ยครับลูกชิดนั่งอบเฉยๆ ไปแล้ว ลองเล่นนะครับพี่บุญแก้วครับบ่ได้ควังสักบทที่ค่ะ พี่บุญแก้วเป็นหนังเป็นหนังนี่เป็นไหนหนังอะเป็นเป็นหนังโบราณ หนังกลอนเพียน หนังกลอนนี่ไม่ดังเลยครับครับแปลหนังลงวิทย์เลยลาวตำเต้าลาวตกเหลืองจริงมึงก็เปียกกูเลยแล้ว พี่บุญแก้วครับบ่ได้ควังสักบทที่ค่ะได้ครับน้อง <coughs> ลกลกโกขึ้นบง ห้ามแล้ว อด สวัสดี ว่าไป โลโก้ขึ้นบงไงเลย โอ้วันสวัสดีพี่จับน้อง ให้รักษาดองปลองน้องกันนักนะ ไอ้พระนูกระปอไอ้พระนี่ก็แม่ แม่นี่เป็นโลก ไปปอแก พ่อนี่เป็นโลก เคยปอแก แม่เป็นโลกไปโป และถึงโปหันดากับยา หากคือวันนี้ ที่เราไอ้ร้อย กลอน มันสมบัติตรงน้อยมึงกว้างให้เป็นกลางเลยเปียก แม่ก็ย่อยใจว่ากูกับดีแต่เพื่อนยังอยู่แค่เรือนนั้น สัมผัสเป็นมึงเลย แม่ได้กับ พ่อ เออจึงแม่หลกไปโป แม่หลกไปยาไม่ขับดีเพื่อสัมผัสเป็นของหวด ว่าไงปิดกลอนแหละ อ่ะ เออ สวัสดี แล้วพี่น้องทั้งหลาย ทั้งยิ่งทั้งใจและเตมา ไอ้ ลุงป้านาอา จะมากันตั้งไป นิ่งนิ่งนิบนิ่งนิ่งนิบอ่ะนักลูกเรา ให้ย้ายอยู่ นั่งไปได้เด็กกับปนัน นั่งมันต้องเข้าไปเป็นกลอน เออไม่ใช่เป็น กับสักคำนี่เออได้ ก็ไปเป็นกลอน สวัสดีพี่และน้องที่มองนั่งเออมึงเนี่ยมั้ย สวัสดีพี่น้อง ที่มองนั่ง อุตูมั่งแหละเออเออไหนนั่งตรงอุตูนะ สวัสดีพี่และน้องที่มองนั่งเออ ผมมานั่งกับข้าในสันกวัง แล้วว่าผมมานั่งกับไก่ทานกวัง ควักแขวนนั่งทุกคนที่สนใจ ควักแขวนนั่งทุกคนละที่สนใจ อะไรล่ะ ว่านั่งมาไกลไม่มีไรจะมาควัก หอนั่งมาไกลไม่มีไรแล้วว่าจะมาควัก นอกจากอารมณ์ลมปากผมไม่รู้จีควักไร นอกจากอารมณ์ลมปากแล้วผมไม่รู้จีควักเลย ตั้งจับสิ้นบ้านจองก้องไปเลย เพราะว่าตั้งจับสิ้นบ้านจองก้องไปไหน ยังเท่าใดใกล้เม็ดวางนี้ไม่จะเดียว ยังเท่าใดใกล้เม็ดวางนี้ไม่สักแต่เดียว เฮ้เฮ้เลิกแล้วนั่ง แม่มกัดดังได้มันลงเรือเดียว นี่เรื่องดีแล้วกู ดีแต่เปื่อนแล้ว แม้ว่าแกเรื่องกูกับดีแต่เปื่อนนะ รันเนี่ยมึงมึงอย่ากู พี่เปียกค่ะ ครับว่าเพื่อ วันนี้ เดี๋ยวพี่ขอเวลาไปแต่งตัวสักครู่ เดี๋ยวเราจะกกไปในป่านะคะพี่เปียก หนูจะลาท่านอาจารย์เข้าป่าวันนี้เพื่อไปเก็บผลไม้รากไม้มาถวายท่านอาจารย์ดีครับ พี่เปียกไปด้วยนะคะ ครับพี่ไปด้วยตอนเดียว อืมดีแล้วพี่เปียกรอน้องสักครู่นะคะ ครับเชิญตามพี่เปียกค่ะ พี่เปียกอีกเข้าป่ากันเลยค่ะวันนี้เข้าป่า พี่เปียกเราไปเก็บสมุนไพรกันนะพี่เปียกเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าสมุนไพรกันหมด ซึ่งฝากเราไปเก็บสมุนไพรมาด้วยครับ พี่เปียกรู้จักสมุนไพรกี่อย่างนะคะ กี่อย่างสมุนไพรกัน ก็ตามมารู้จักกี่จริงนี่สมุนไพรอ่ะโอ้รู้จักครับ ไอ้ไรมั้งนะครับพี่เปียกรักร้อง มันแก่ได้เลยค่ะแก่ได้เป็นเดือน เออใช่ได้พี่เปียกเออพี่ปุ่นแก้วรู้จักสมุนไพรไหมรู้จักครับสมุนไพรพี่เป็นคนรู้จักดี พี่ปุ่นแก้วรู้จักสมุนไพรสมุนไพรมีอะไรบ้างนะครับพี่แก้วสมุนไพรเนี่ยครับมีขี้ปลาอ่อน ก็ไม่ถึงว่าพืช แต่ขี้ปลาเล็กกันดู ขี้ปลาบ่มพืช แต่ขี้ปลาอ่อนมันแก่ได้เปียกไม่รู้ที่มึงขี้ปลาอ่อนวันจังเตียงแกงเลี้ยงกับปลาหนึ่ง เปียกเออกินกับข้าวเปล่า แก่ได้ดูแก่เหนื่อยดีนักแลอ่ะ ปรีดอยู่ปานนั้น ได้ที่จริงกูแลแล้ว เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นไปนะครับพี่เปียกนะคะ เออไป มากับพี่เปียกนะ มึงอยู่นี่บุญแก้ว แล้วไปเลยเนอะเออแต่มึงอยู่นี่ก็อยู่แต่กูไปแล้วเพราะว่าครบชั่วโมงนึงแล้วแล้ว